Anfield. Liverpool vs Arsenal.
เกมเริ่มลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์เปิดเกม
โรนัลโด มัลดินี เนสตา ไรกา
กระดอดปัดรุดกรอบออกไปได้ ลูกยิงนี้พุ่งเสียบคานแบบคมสุดๆเลยครับ
เจอมุมสูงแบบนี้เข้าไปผู้รักษาประตูก็ไม่ไหวแล้วครับถือว่ายิงได้เยี่ยมเลย
มาดูรีเพลย์กันเลยครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับมาแล้วตามที่คาดไว้เลย คืนบอลให้กับเพื่อน โอเดการ์ด
เอร์นันเดส ไรกา
โอกาสมาถึงแล้วนี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล หยุดได้ดี ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล โอ้โหลูกนี้กินผู้รักษาประตูไม่ได้ ยัดเข้าไปได้เลย เป็นลูกยิงที่คมกริบลิเวอร์พูลได้ประตูครับ สมราคาของทีมที่ดูเหนือกว่าแล้วพวกเขาก็สามารถคุมมันได้ทุกอย่าง
บางทีกับเกมที่ต้องเล่นบนความคาดหวังที่เหนือกว่านะครับก็ตามมาด้วยความกดดันได้แต่นัดนี้พวกเขารับมือได้ดีจริงๆครับ
ออกนำ 2-0 เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก โอ้โอกาสมาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้ เมาดีนี่ บอลออกนอกสนามเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูล
กุลิต เอนันเดส เนสตา กุลิต ฟานบัสเทน
ขานสนั่น
ปาเต้
โอ้เขาทรงตัวดีมากในการผ่านการสไลด์
The fourth official has indicated at least 2 minutes added time.
อันตรายครับสำหรับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล
โรนัลดินโญ่
จบครึ่งแรกสกอร์2ประตู
Substitution in progress.
ตัวริมเส้นวันนี้เลื้อยไม่ผ่าน เลยครับโดนถอดแล้วครับ
Going on now is
เขา ก็ดูฟอร์มเงียบมากจริงๆนะครับเกมนี้เลยต้องลองให้โอกาสคนอื่นดูบ้าง
number 10.
เดแคลนไรซ์
แล้วก็สไลด์ไปตรงนั้น
โรนัลโด
ได้โอกาสแล้วลิเวอร์พูลได้ประตูครับ เป็นวันที่ฟอร์มดูไม่ได้เอาเสียเลยสำหรับผู้รักษาประตู เป็นสกอร์ที่ replay แล้วดูดีเลยครับ ได้ประตูทิ้งห่างออกไป3-0
เนสตา ไรการ์ด โรนัลโด กุลิต
ยิงได้เฉียบขาดลิเวอร์พูลได้ประตูครับ นี่เป็นประตูที่2ของเขาในวันนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้ มาดูอีกมุม เป็นทีมนำที่ไม่ธรรมดาจริงครับพอนำแล้วพวกเขาสามารถปิดเกมได้ที่กลางสนามพวกเขาสกัดกั้นได้ดี
กาก้า
ลูกนี้ได้ยิง เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
ซาก้า
ลูกนี้โดนชกออกไป อัดได้หนักจริงแต่ว่าหลุดเป้าครับ
Substitution on the field. Going on the field is number 35.
มาลดินี ไรกา
โอ้เขาผ่านไปแล้ว เป็นลูกยิงที่คมกริบลิเวอร์พูลได้ประตูครับ โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
เรามาดูสกอร์อีกครั้ง ทีมหนึ่งสีหน้าสดใสส่วนอีกทีมสีหน้าไม่ค่อยดีแหละครับ บางครั้งทีมก็ถูกคาดว่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยาก
แบบนี้กุนซือของพวกเขาก็คงจะชอบใจแหละครับทำได้ตามเป้าแล้วก็ตามความคาดหวังจริงๆ
โอกาสมาหยุดดีมาก
ซาก้า
ลูกนี้ได้เปิด เสียบอลอีกแล้วครับ เป็นเกมที่ตอนแรกไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะเป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก เสียบอลในกรอบเขตโทษ มีโอกาสสวนกลับแต่โอ้โหโดนดักได้
ไรกา กุลิต
There'll be at least an extra 2 minutes of added time.
โอ้โหยิงลูกนี้ ผู้รักษา ประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดีเมื่อ นำห่างแบบนี้ก็ไม่มี
Substitution in progress.
ความกดดันแล้วล่ะครับ
Going on is number 11.
ครับ